แน่นอนนะคะว่าอีกหนึ่งเทศกาลที่มีข่าวออกมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวของไทย เป็นที่ตกอกตกใจกันเป็นอย่างมากค่ะว่าสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมียาวกันถึง ยี่สิบเอ็ด วันค่ะอาจารย์
ครับผม
ในมุมมองของอาจารย์อาจารย์คิดว่าเรื่องของการผลักดันการท่องเที่ยว
<clears throat>
ให้มีเทศกาลที่โอ้โหแน่นอนว่าสงกรานต์เนี่ยดังอยู่แล้วแหละของประเทศไทยเราต่างชาติเนี่ยเขารู้จักแล้วก็อยากจะมาเที่ยวกัน
ครับ
แต่พอจาก สาม วันมันเป็น ยี่สิบเอ็ด วันในมุมมองอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นมุมผมว่าถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะเขาก็มาอยู่ได้นานขึ้น แล้วเขาก็จะพยายามที่จะไปตามสถานที่ต่างๆ
อืม
เพราะว่าอีเวนต์มันก็จะยาวขึ้นก็จะเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในมุมหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของตัวคนไทย <coughs> เริ่มงงละ
<laughs>
เราจะเราจะทำงานหรือไม่ทำงานดี
ว่าเราจะทำตัวยังไงใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs> ใช่ครับผมแต่ว่าภาพรวมครับผมว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่ดี มันจะย้อนกลับมาว่าคนก็จะเริ่มคิดแล้วว่าเทศกาลนี้ช่วงนี้เรามีอะไรที่จะสามารถที่จะ
อืม
<coughs> ออกแบบให้มันตรงกับเรื่องของตัวเทศกาลของสงกรานต์ได้บ้าง มันจะไม่ได้เป็นเรื่องของการเล่นน้ำอย่างเดียวละ
ค่ะ อืม
มันจะเป็นเรื่องของการเตรียมเรื่องของตัวอาหาร เรื่องของตัวการที่เหมือนแบบทำกิจกรรมอย่างอื่น เตรียมเพื่อไปลุยกับสงกรานต์อย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆผมเองก็ที่บ้านก็เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
ยังไงคะ
ปืนฉีดน้ำมีครบแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนฉีดน้ำแบบแมนนวลมีเป็นแบบใส่แบตเตอรี่
<laughs> อ่า
ก็ไปซื้อที่สำเพ็งเรียบร้อย
นี่ อันนี้นวัตกรรมไหมคะอาจารย์
จริงๆไอ้ตัว
นวัตกรรมเกี่ยวกับอุปกรณ์
ใช่ครับมันก็สนุกขึ้นนะ แต่ดูแล้วก็แบบเออจีนเขาก็คิดมาได้สักพักแล้วครับ
อืม
ก็ไปดูรีวิวตาม
ค่ะ
YouTube นี่แหละครับ
อืม
แล้วก็ไล่ซื้อ
นี
ก็ไปซื้อต่รงนี้โอ้แพงจังเลยเดินไปตรงนี้หน่อยโอ้ ซื้อไปซื้อมาก็กลับมาบ้านเกือบสิบสองกระบอกครับ
ก็ <laughs> เรียกได้ว่าเตรียมความพร้อมเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ในมุมคุณพีล่ะคะในมุมที่เราเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องของแอปท่องเที่ยวอยู่แล้วพอเจอว่าเอ้ยเทศกาลสงกรานต์เราเนี่ยพยายามผลักดันให้เป็นหนึ่งในเทศกาลที่ติดอันดับสิบของโลกเนี่ยเราก็ยี่สิบเอ็ดวันเลยคุณพีมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆเห็นด้วยกับอาจารย์เลยครับเพราะว่ามันเกิดผลดีกับทั้งทั้งประเทศคนไทยแล้วก็คนต่างชาติด้วยแหละครับ
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าในมุมของคนไทยอะครับผมก็จะมองว่า ยี่สิบเอ็ด วันแล้วในมุมของผู้ประกอบการนี่
ครับ
<laughs> ที่จะคิดยังไงดีอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเอ่อ
อืม อ่า
อ่าถ้ามันหยุดยาวอย่างเงี้ยอ่าผู้ประกอบการก็อาจจะมีปัญหาว่าแบบงานมันไม่สม่ำเสมอหรือแบบการแบบการทำงานที่มันแบบเป็นรูปเป็นร่างอะไรเงี้ยมันก็จะขาดช่วงไปนะครับแต่ถ้าในมุมของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวไทยเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้ดีครับเพราะว่าการ
อืม อืม ค่ะ
spending ของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มากขึ้น
อืม
การเข้าพักค้างก็จะมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของของความสม่ำเสมอในการจัด เทศกาลนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติว่าจัดปีนี้จัด ยี่สิบเอ็ด วัน
ค่ะ
ให้ความสำคัญแต่ว่าปีหน้า ไม่ทำต่อ
เหลือสามวันเหมือนเดิม
นั่นสิครับผมก็เลยรู้สึกว่าบางทีผู้ประกอบการคนไทยอะครับที่เขาเห็นว่าโอเคมันน่าอ่าโอเคยี่สิบเอ็ดวันเขาปีนี้เขาเตรียมตัว
อ่า อืม
แต่ปีหน้าเนี่ยถ้ามีอีกอะเขาจะได้รู้ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรบ้างแล้วเขาจะได้ไปเตรียมตัวให้มันแบบอ่ะรับมือทำหาโอกาสให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
จริงๆ ถ้ามองในมุมของการแข่งขันเชิงนวัตกรรมนะครับ ถ้าภาพมันออกมาเป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่มหาสงกรานต์ที่เป็น สามสี่ วันแต่อาจจะเป็นช่วงใดช่วงหนึ่ง
อืม
มันก็จะเริ่มทำให้ตัวผู้ประกอบการนะครับเริ่มคิดละ อย่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เราคุยกันเรื่องของตัวปืนฉีดน้ำที่เป็นตัวแบบอิเล็กทรอนิกส์หน่อย
ค่ะ
ลองนึกภาพว่าแบบเอ้ยที่เนี้ยเรามีการใส่เครื่องหอมเฉพาะมาถึงตรงนี้นะ เราสาดน้ำด้วยมะลิมาอีกที่หนึ่งเราก็สาดน้ำด้วย ตัวดอกไม้อย่างอื่นไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันก็จะทำให้คนที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยสนใจแล้วก็ไปลอง
อืม
เรื่องของตัวกิจกรรมย่อยๆเนี่ยในเชิงของนวัตกรรมมันก็จะมีคำว่า Service Package
อืม
มันก็เล่นได้เยอะเลยตั้งแต่การใช้เสื้อผ้า
ค่ะ
การใช้เครื่องหอม การใช้น้ำหรือแม้แต่วิธีการสาดน้ำใส่กัน มันก็สามารถที่จะทำได้ในบริบทที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ผมว่านี่มันก็น่าจะเป็นเรื่อง
แสดงว่าอาจารย์มองว่าแต่ละปีที่ผ่านๆมาเนี่ยจนมาแบบในยุคสมัยใหม่เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปไหมคะอาจารย์รูปแบบของเทศกาลเดิมๆกับเทศกาลใหม่ๆมันมันก็จะมีนวัตกรรมอะไรเข้ามาอย่างเหมือนเรื่องปืนฉีดน้ำที่อาจารย์พูดจากเมื่อก่อนที่เราอาจจะมีอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆหรือเป็นแค่ขันเนี่ยแต่ทุกวันนี้คือโอ้โหเป็นปืนในหลายรูปแบบมาก
จริงๆ ถ้าเป็นอีเวนท์ที่ถูกสร้างมาโดยโดยภาคเอกชนแล้วกันก็จะมี
ค่ะ
พิธีกรท่านหนึ่งดังหน่อยก็จะจัดอีเวนต์
อืม
แล้วก็จะเป็นเหมือนพรีเมียมหน่อยแล้วก็ออกมาแล้วก็มีคอนเสิร์ตแล้วก็มีเรื่องของตัวโต๊ะนั่งกินด้วยมีดื่มกินด้วยอย่างเงี้ยก็คือการสร้างอีเวนต์หนึ่งอีเวนต์ขึ้นมาเข้ามาประกบกับเรื่องของตัวเทศกาลที่เป็นประเพณีหลัก
ค่ะ อืม อ่า
แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ๊ะเออเริ่มเห็นแนวทางแล้วว่าเออเราทำแบบนี้ได้นะลองเปลี่ยนมุมปรับมุมไหมซึ่งอันนี้ครับมันก็จะทำให้ย้อนกลับไปเรื่องเดิมว่าไอ้ตัวการท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆแล้วมันก็กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ก่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆได้อย่างน่าสนใจ
ค่ะ อืม อืม